ครับ คนโส้ชาแนลครับผม ต่อจากคลิปเมื่อกี้ครับผม วันนี้จะพามาดูเห็ดดินครับผม ออกเยอะมากครับผม เดี๋ยว ไม่รู้กินยังไง ไม่รู้จะเอามากินยังไง เดี๋ยวพาไปดูครับ ถ้าไม่เชื่อผมเดี๋ยวอัดคลิปให้ดู อันนี้ก็เริ่มเข้าป่าครับผม นี่แค่ดอกนึงครับ หนึ่งดอกครับผมเนี่ย ครับ ครับ ได้ไปเรื่อยๆ ครับ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมีเยอะครับผม แต่ไม่รู้เอามากินยังไงครับผม กิน ถ้ามีเยอะแล้วก็ไม่รู้จะกินยังไงครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าจะเยอะสักแค่ไหน ครับผม ครับ เนี่ย สองแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ 10 นาทีผมจะหาได้สักกี่ดอกครับ กี่ เขาเรียกอะไร เรียกดอกหรือเปล่า แต่ภาษาโส้เขาเรียกว่าเปีย เปียครับ เปียคือดอก กี่เปียครับผม ภาษาลาวจะเอิ้นหยังนะครับเด้อ ผมก็เว้าตามเอาโส้เป็นหลักแหละ ผมเป็นคนโส้ครับ นี่ย่างเข้ามาครับ ย่างเข้ามาแล้ว เอาเด้อ ครับ เบิ่งนี่ครับ หลายครับ หลาย เบิ่งนี่ โธ่ เบิ่งนี่ครับ ปะโธ่ โธ่ นี่ครับ นี่เห็ด นี่เห็ดนี่ ครับ เห็ดนี่เห็ด ครับ เลาะไปเรื่อย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ หลายอีหลีครับ หลายอีหลี แต่ก็จักสิกินอยู่นะครับ มันออกมาหลายแล้ว จักกินจั่งใด บอกนี่ มือนี่ มาแล้ว มาแล้ว ครับ นี่ นี่ โอ้ ก็ขอโทษครับเด้อ ผู้ใดที่อยากก็บ่ได้ <laughs> โชว์ให้คนน้ำลายไหลกันนะครับ ครับผม ครับ เบิ่งครับ เบิ่ง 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 ความสมบูรณ์ของเผ่าไทโส้ครับผม เดี๋ยวไปเรื่อย ไปเรื่อย มีบ่ มีบ่ เฮ้ย อย่าให้หน้าแตกติล่ะ ใส่ ใส่หมด เห็ด หมด เห็ด ใส่หมด เห็นละหนึ่ง เห็ดดินครับ เป็นเห็ดดิน ครับ เนี่ย หนึ่ง อีกหนึ่งแล้ว ครับ ไปเรื่อยๆ ถ้าไม่เชื่อผม มาอีกแล้ว มาหนึ่งดอกครับ นี่ครับ เนี่ย อีกหนึ่งดอกครับผม นะ หนึ่งดอก อ้าว ไม่เยอะเลย สามดอกครับผม เบิ่งเอา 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 ไผที่อยากก็ขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> ไอ้โชว์ความสมบูรณ์ของคนเผ่าโส้ครับผม ว่าเข้าป่ากะได้แนวกิน ลงท่งกะได้แนวกิน ลงน้ำกะได้แนวกินครับผม บ้านนอกบ้านนาเฮาก็ประมาณนี้แหละครับ อันนี้แค่บางส่วนกับบางส่วน ถ้าหาเห็ดหาอีหลีเนี่ย มื้อหนึ่งอาจจะได้หลายโลอยู่ดอกครับ เนี่ย นี่เนิกมาแล้ว หนึ่งอีกแล้ว นี่ครับ เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เอา โธ่ครับเนาะ ไผอยากก็ขออภัยครับเด้อ แกงฮ้อนๆ ครับเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาจากเฮ็ดงานคือสิแซ่บ <laughs> ครับ นี่มีเยอะพอครับ เบิ่งดอกนี่ นี่ถืองามอยู่ ออก ครับผม นี่ เห็ดดิน ครับ แต่ก็บ่ครับ บ่หรอก ให้มันเป็นเชื้อแบบว่า จักสิกินจั่งใด กินหลายแล้วก็มันก็บ่อยากคือว่าครับเอ้ย ครับ ยังนี่ แป๊บเดียวผมว่าผมได้แล้ว 10 กว่าเปียแล้ว 10 กว่าดอก 10 กว่าเปียครับ สาโซ่ สาโซ่เพิ่นก็อยากเดินน่ะ เพิ่นก็ตะยะครับ ตะยะ ตะยะ เห็ดนี่ก็เจีย หาก็จั๊วะครับผม ตะยะจั๊วะเจียก็คือเดินหาเห็ด ตะยะจั๊วะเจียเดินหาเห็ดครับผม เอาศัพท์โซ่มาเจียมครับ มันจัง <laughs> จำง่ายครับ มาแล้วบุญนี่ ป๊อด ป๊อด หลายอยู่ ไผเนาะ อยากเนาะ มีฮอต FC ด้วยเนาะ เบิ่งนี่ครับ เบิ่งนี่ นี่ก็เบิ่ง โตมันโต มีแนวเจาะให้กินแล้ว เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เบิ่ง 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 เริ่มแก่เริ่มเฒ่าแล้ว เบิ่งสิเอามัน ขอโทษ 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 เห็ดดินครับ เห็ดดิน เห็ดดินออกนี่ เฮาสิฮู้แล้วครับว่ามันสิออกมื้อใดมื้อใด สังเกตเมื่อวานนี่ อากาศมันสิฮ้อน ฮ้อนแฮงเมื่อวานนี่ ฮ้อนแฮงนี่คือเห็ดดินมันสิออกครับผม คือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เพิ่นก็เว้าต่อๆ มาครับว่าถ้าอากาศฮ้อนนี่ แปลว่าเห็ดดินนี่สิออกแล้ว ออกอีหลีครับ ออกอีหลี และอีกอย่างก็เพิ่นสิเบิ่งก้อนเมฆเทิงฟ้า ถ้าเป็นแบบก้อนเมฆเป็นจุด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 นี่แหละ คือนั่นครับ คือเห็ด เชื้อเห็ด เชื้อเห็ดอยู่เทิงฟ้า เพิ่นว่า เฒ่าแก่เพิ่นว่า จักสิอีหลีหรืออีเล็ดก็บ่จักกันครับเว้ย ครับ แต่ว่าเห็ดนี่หลายครับ หลายหลาย อันนี้เฮายังบ่ได้เคลียร์ใบไม้นะครับ บางตัวมันก็ขึ้นกลางใบไม้ก็บ่เห็นมัน ถ้าเคลียร์เนี่ยสิเห็นอยู่ สิเห็นหลายอยู่ นี่แค่เฮาเดิน เฮาเดินเลาะถึงยังเห็นแล้ว อยากเนาะ เป็นตาแซ่บเนาะ คนที่อยากก็เอามาแกงเนาะ ฮ้อนๆ เนาะ ปาดโธ่ ปาดโธ่ ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ เห็ดดิน หลายครับ หลาย ช่วงนี้มันเป็นป่าครับ ป่านี่ก็ประมาณสักหลายร้อยไร่ครับผม หากินได้สบาย หน้านี่ก็มีเห็ดดินเห็ดหยัง แต่หน้าแล้งก็สิมีพวกไข่มดแดง พวกอาหารป่าครับ มีครับ มี บ้านผมก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่ อยากกินหยังก็พอได้กิน ไข่มดแดง กุ้งหอย ปูปลา ครับ พอได้ อ๋อ อยากคิดฮอดเอฟซีครับเอ้ย ถ้าอยู่ใกล้นี่สิเก็บไปให้ครับ อันนี้มันจักทางไหนแน่ <laughs> ก็ถ่ายให้น้ำลายไหลไปซั่นแหละครับผม <laughs> ก็ขอโทษขออภัยครับ ครับ เดี๋ยว รับหลายหลายเบิ่ง เดี๋ยวถ้าบ่เชื่อเดี๋ยวสิย่างไปข้างหน้าอีก ไปเรื่อย สิหาว่าคนโส้ชาแนลขี้โม้ครับ คนโส้ชาแนลก็พยายามสิบ่โม้ครับ บ่โม้ บ่แม่นคนมักโม้ เอาแต่เนื้อ เอาแต่ตอนมันเลย คนเฮาเนาะ ตั๋วไปหยัง หลายก็ว่าหลาย บ่มีก็ว่าบ่มี จบ โอเค โอเคบ่ครับ <laughs> อันนี้ครับ เดิน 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 ติยะ ติยะครับ เบิ่ง เบิ่งนี่ นี่ เห็ดหยัง เห็ดเบื่อ เห็ด อ๋อ เห็ดนี่กินได้ เห็ดดินนี่ นี่ เห็ดดิน ครับผม งามๆ ครับ นี่ เบิ่งนี่ ดอกงามๆ อ๋อ แสดงว่ายังบ่มีไผเลาะครับนี่ บ่มีไผอยากครับผม คนในเผ่าไทโส้บ่มีไผอยากแล้ว เบิ่งทรง ปลาเบิ่งครับ เข้าหมดเลยครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งนี่ อ๋อ ครับเอ้ย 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 เบิ่ง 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 พี่น้อง เบิ่ง พี่น้อง พี่น้อง ความสมบูรณ์พี่น้อง ถ้าบ่เชื่อจะพาเบิ่งต่อไป เออ จัดไปช็อตเด็ดๆ เลยเนาะ นี่ก็ได้หลาย หลาย หลาย หลายปีหลายดอกเลย ตั้งแต่มานี่เด้ ก็ต้องกว่า 10 แล้ว เพราะว่า หน้าเฮายังบ่ได้เคลียร์นำใบไม้เลยครับ นี่ก็เคลียร์นำใบไม้นี่ เบิ่งครับนี่ เบิ่งกำลังออกหน่อยๆ นี่ ดูนี่ เห็ดดินเนี่ยกินได้เลยนะครับ นี่ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ มันเริ่มเฒ่าครับ มันเริ่มแก่ เริ่มเฒ่าแล้ว เพราะว่าเมื่อวานนี่น่าจะพอดี ดอกน่าจะพอดี แกงพอดีกับข้าวครับผม คุณครับนี่ คุณ คลิปนี้ลองตัดต่อครับ เดี๋ยวลองแบบเรียลไทม์เลยครับ เบิ่งนี่ เบิ่งครับ เบิ่งนี่ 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 อ๋อ ทางบ้านเอฟซีมีคือทางพี่บ่เนาะครับเนาะ โอ้ย ถ้าบ่มีผมเก็บไปให้เด้อครับ เบิ่งนี่ครับ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เบิ่งนี้ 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 นี่ เบิ่งนี่ ครับผม เบิ่งนี่ ผมเอา ผมก็ที่มันเป็นเชื้อไป คือว่าครับ มันมีหลายแล้ว ก็ปล่อยให้มันเป็นเชื้อ เพื่อปีหน้ามันสิออกมาอีก ให้เฮากินอีก ครับ สมัยก่อนครับ สมัยก่อนนี่ป่านี่มันสิใหญ่ครับ แต่ก่อน ซุมื้อนี่คือว่าเนาะ ก็บุกเบิกไฮ่ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา เฮ็ดข้าว ปลูกข้าว ป่าก็น้อยลง น้อยลง ก็ธรรมดาครับ บ่ว่ากัน ก็ต่างคนต่างก็ดิ้นรนครับเนาะ ครับ เนี่ยมาแล้ว อ๋อ ครับ ทำแบบนี้ พี่น้อง เบิ่งความสมบูรณ์ของเอฟซีเบิ่งก่อนนะ เอาคลิปแบบเต็มๆ ให้เอฟซีผมได้ไลค์กัน ยังไปบ้าง เออ เป็นดินแดง ภาษาโซก็เสีย เสีย เสียกระเซา กระเซา เข้าใจตามนี้ครับเนาะ เอิ้นหยังกะบ่รู้ครับ แต่ทางผมเอิ้นเสียกระเซา ผม ครับ เบิ่ง เดี๋ยวหาเยอะนะครับ อีกนะครับ ถ่าย สุดท้ายแล้ว เนาะ เนาะ ใส่เนาะ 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 เขาใบไม้มันหลายครับ มันสิบ่ค่อยเห็นมัน ถ้าผู้ใดขยันนี่ไปเอา ถ้าผู้ใดขยันนี่เอาไม้เคลียร์ใบไม้ออกกิน อันนี้กินได้ครับนี่ เห็ดเผิ้ง กินได้ เผิ้งนี่กินได้นะ แซ่บ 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 แกงมันเป็นน้ำเหนียวๆ แซ่บ แล้วมีฮอดหยังนี่ โอ้ งูหยังนอก งูใหญ่บูนี่ อย่าเด้อ ครับ เดี๋ยวจะน้อยให้เบิ่งอีกก่อน เดี๋ยว หาว่าบ่มีดี เบิ่ง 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 ปลาตัวนี้คุณ นี่กินได้ครับ กินได้ไหมนี่ โอเค แกงแซ่บนะครับ เห็ดนี่ เอามาทำเป็นอาหารได้หมด ถ้าใครว่างๆ ก็มาหาแล้วก็นึ่งไปอัดแช่ตู้เย็นไว้กินโดนครับนี่ เบิ่ง นะครับ เห็ดครับ เห็ดหลายหลายหลาย แต่ว่าคนโซ่ทั้งหลายเขาอิ่มแล้ว เขาบ่อยากแล้ว <laughs> เป็นหยังครับ ให้มัน มันก็บ่ไปไสแล้ว มันก็ให้มันเชื้อ ให้มันแพร่เชื้อสปอร์ในโคกนี่แหละ ปีหน้าก็ได้กินอีก ครับผม โอเคครับเนาะ ส่ำนี้ก่อนครับผม ถ่ายเบิ่งให้อิจฉาเล่นๆ ครับผม ให้น้ำลายไหลให้เล่นๆ ถ้าอยู่ใกล้ก็โอเค สิเก็บไปให้ดอก ครับ คลิปนี้ก็ โอ้ ครับ เบิ่งนี่ โอ้ย เบิ่งก่อนครับ เบิ่งก่อน ฟ้าว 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 อ๋อ ครับ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เห็นนี่แหละ เบิ่งนี่ มีเห็ด นี่ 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 นะ ตัวหัน ตัวหัน เออ เห็ดแดงนี่ก็หลายเว้ย เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ ติดต่อเนาะ นี่หาว่า โซ่แนว โอ้ นี่เขาแล้ว แนวขี้โง่นี่หว่า ดอกพอดีแกงครับ พอดีแกง พอดีเฮ็ดกับข้าว นี่ อุ้ยครับ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ นี่ เบิ่งนี่อ่ะ ตัวหัน โอ้ย หลายครับ หลาย หลาย มีใครมาหาบ่ส่ง หาซื้อจั๊วะครับ จั๊วะ สาโซจั๊วะ บ่มีไผมาจั๊วะ <laughs> สาโซกับสาโซเลย เผื่อว่าบางท่านอยากฟังว่าโซเขาเว้าจั่งใดแน่ คือส่วยคือเขมรบ่ แต่ผมบ่ฮู้ครับ แต่ส่วยนี่น่าจะใกล้เคียงอยู่นะครับ ครับ แต่บางคำเป็นบางคำครับ อ๋อ นี่พี่น้อง พี่น้อง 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 ครับผม คิดฮอดเอฟซีครับ เอ้ย จะอยู่ใกล้นี่ผมเก็บให้กินแท้เลยนี่ เบิ่งนี่ หลายครับ หลาย หลาย เพราะว่าได้ดอกจากหายดีแป๊บเดียวผมว่า เอฟซีผมมีแต่คนก็อิ่มหมดเลยผมว่าจะหายดี ครับผม <laughs> ครับผม โอเคครับ นี่ครับผม ผมก็เมื่อยเหงื่อออกแล้ว ครับ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ ใครอยากก็กดเอาครับ หรือว่าถ้าอยากกินก็มาหาผมได้อยู่สกลครับผม อยู่สกล เดี๋ยวผมสิหาซอยดอก <laughs> ครับ สุดท้ายครับผม สระอ คุณะคุณไดครับผม สวัสดีครับ